ไม่ต้องมีอะไรมากวันนี้ก็คือจะมาให้พี่แบงค์เนี่ยรีวิวลิงเล็กให้หน่อยเห็นเขาบอกว่าลิงตัวเนี้ยกำลังเป็นที่นิยม
พี่ยงพี่ยูพี่เอ็มเอกชาติเป็นล้านอ่ะเป็นล้านอ่ะคันหนึ่งอ่ะ
โอเคครับ
เอาเอ้ยไอ้นี่มันมาจากไหนเองเนี่ยเอาใหม่ดิ1 2 3ก็โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับ
พอแล้วเหนื่อย
ช่องป๋าเฟรม90องศาแล้วก็อยู่กับโอ๊ตโอ๊ตนะครับผมก็ในวันนี้เราอยู่กันที่คลองน้ำเลสซิ่งนะครับผมนึกถึงสมัยก่อนเลยอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยว เขายืนแอคอะไรผมยืนเลยนะ
นี่ครับมันก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งผมทองนี่เดินมาแล้วครับใส่เสื้อดำกางเกงขาสั้น เยสมาถึงแอคไปหนึ่งที เขาเลยครับมีฉายาว่าแบงค์ฟันเหลืองแบงค์ฟันเหลือง
พ่อมึงอะไรเนี่ย
วันนี้ก็อยู่กับพี่ชายเลิฟนะครับผมก็ห่างหายกันไปนาน
มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
คือประเด็นว่าคิดถึงพี่แบงค์ไง
ฮะ ข้าวหมกปลา
มันไม่ได้คิดถึงกู
อ้าวคิดถึงใคร
มันมาหาเด็ก
เดี๋ยวจริงหรือเปล่าที่พี่มีเด็ก
ไม่มี
อุ้ย
พี่ไม่เคยมีโอ้นี่ไง
แต่เฮียโอ๊ตมี
โอ้ย
ให้กูพูดชื่อไหม
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไอ้กูพูดเลยป่ะกูพูดเลยนะ
ไอ้ ชื่ออะไร
น้องอะไรนะ
เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
เข้าเรื่องก็วันนี้นะครับผมคือพี่แบงค์เนี่ยเขาไม่ได้เจอกันนานคิดถึงพี่ชายก็เลยมาหาแล้วเนี่ยพี่แบงค์บอกว่าเฮ้ยเฟรมเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยเขาจะมีทริปลิงเล็กลิงน้อย
ลิงอะไรวะพี่
ลิงเก๊กเก๊กกูก็ไม่รู้ลิงเฮียอะไรไม่รู้มาดูกันดีกว่าเนี่ยก็
ใช่เหรอ เฮ้ยเฮียรถกูมันแต่งได้ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แฮนด์หมอบมึงเคยเห็นเขาขี่แบบ chopper ป่ะ หมอบอ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย
เฮ้ยเอาดี
มันแต่งได้มันเป็นรถพับเก็บ
ใช่เหรอ
มันพับเก็บได้นี่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
นี่พับงี้
นี่แหละ
อะไรอย่างงี้ขี่
โอ้ย
ถ้าจะเก็บมันก็วางอย่างงี้
โอ้อะแล้วได้ขี่แบบนี้ได้ไหมขี่แบบเงี้ยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราเอาฝั่งนี้ลงแล้วดิ
เอ้ยหมุนไม่ไหววะ
โอ้
แขนหมุนไม่
ไม่ต้อง
เอ้ยไหวแล้วไหวแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
ลิง
เดทอ๋อ
เนี่ย
เอ้ยแต่มันคันเล็กตะมุตะมิมากเลยนะ
ได้ เนี่ย
เฮ้ย
เย้แทนหมอบด้วยว่ะ
แนวใหม่ไอ้เหี้ย
แม็กไบค์ไอ้เหี้ยโคตรเท่
ทำไมไอ้เหี้ย รถกูเท่ไอ้สัตว์
เย็ด
ว่าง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 อ่ะ
โอ้โห ก็ไม่ต้องมีอะไรมากวันนี้ก็คือจะมาให้พี่แบงค์เนี่ยรีวิวลิงเล็กให้หน่อยเห็นเขาบอกว่าลิงตัวเนี้ยกำลังเป็นที่นิยมไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยพอเอาพับหูลงเหมือนกระต่ายเลยสัตว์
เออไม่ใช่ลิงแล้วเป็นกระต่ายแล้วเนี่ย
มันตะมุตะมิและเชื่อเองไหมว่าพี่แบงค์บอกว่าขับคันนี้สนุกสนุกยังไงรู้ไหมกูเห็นเมื่อ
ใช่
ไอ้เหี้ยรถสูงกว่าหัวเข่าหน่อยเดียว
กี้ขาขับมา เห็นขับมาไม่โคตรจี๊ดจ๊าดอะไรนะ
ใช่ไม่ลิงเล็กอ่ะเครื่องมันเป็นเครื่องซีซีเล็กซีซีมันไม่ถึง100อ่ะ
อย่างเงี้ย
นี่
มันก็เลยเฮ้ยพูดอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยเขาคุยกันอยู่
อะไร ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะอะไร
ใช่ Z50 มังกี้ Z50
Z เมื่อกี้ Z50
มันก็จะมีมังกี้ Z50 มีเขาเรียกว่าอะไรไอ้โอ๊ตไอ้สอง
เฮ้ยอันนี้เหลืองเหมือนฟันพี่เลยเนี่ย
โอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ไม่ได้สาระมึงไม่ต้องไปมึงปรากฏ unfollow แม่งด้วยไอ้สัตว์ unfollow อ่ะแบบไม่ต้องติดตาม
มันเป็นไงมันเป็นไงพี่ชาย
เขาเรียกว่ามันจะมีลิง50ที่เป็นล้อเล็กนะแล้วก็มีแงดแงด
แงบแงบ
แงดแงดก็คือไอ้ดีโดดีโอ
ดีด้วย
ดีโอ ดีโอ
เฮ้ยแล้วดูท่าเมื่อกี้
เดี๋ยวเอา
ดูท่าเมื่อกี้กำลังสาว
แม่แล้วพอ
เฮ้ยอีกอันหนึ่งมันคือรถอะไรที่สองไฟตา
ดีโอ
ไอ้เล็กๆไม่ใช่
ดีโอ
ด้านไหนอ่ะ
ไอ้เล็กๆอ่ะ
มันไม่ใช่ดีโดดีโอ
พี่เก่งขับรถรุ่นอะไร
อะไรวะ
อ๋อรถรุ่นเดียวพี่เก่งอะนะอย่างนั้นน่ะเหรอ
เอเดอาเหรอ
ไม่ใช่ไอ้รถที่มันเป็นรถตัวเนี้ย
กูแม่งนึกไม่ออกว่ะ
อะไรวะ แม่งเกิดไม่ทันซะด้วยดิ
นั่นแหละมันมีอยู่ 4-5 ตัวนะที่มันเป็น รถแบบเล็กๆอย่างเงี้ยเครื่องเดิมมันมาน่ะมันไม่ถึง50ซีซี
ปัง
นั่นแหละก็เขาก็มาแต่งกันพี่ยงพี่ยูพี่เอ็มเอกชาติเป็นล้านน่ะเป็นล้านน่ะคันหนึ่งอ่ะ
อันนี้ก็เลยมาทำ
ใช่พี่คันนี้
เป็นล้านเลยเหรอ
คันนี้ไม่ถึง
อ๋อเหรอ
แต่คันเขาอะถึงแม่งโครง billet
เฮ้ยทุกคนแม่งหัวฉีดด้วยว่ะไอ้
ใช่
เฮ้ย
เหี้ยโคตรจ้าบอ่ะ
ใช่
เอางี้พี่ทำให้มันดีๆได้ไหมผมกลัวมันจะแบบว่าไอ้นี่แบบเอาออกมาตรงนี้เลย
ได้ อันนี้เขาเรียกว่าแฮนด์แบบพับ
ไอ้เหี้ย
แฮน
เอาไว้ยกขึ้นรถ
เนี่ย
เอาไว้ให้ยกขึ้นรถ
ขนาดนั่งกับรถเนี่ยรถแม่งเสมอไหลอ่ะคิดอะไรดิทุกคน
เอาง่ายถ้าคนอ้วนๆอย่างกูไปขี่นะกูว่าแบบเสี่ยงอ่ะ
ลองได้ไม่หักโอ้โหเหี้ยลุงอีทตัวหนักกิโล ยัง
โอ้ลุง
เฮ้ย
ขี่เลย
นี้เขาก็ขี่แบบนี้นะ
พี่บูลลี่ลุงอีทเหรอฮะไปฟ้องลุงอีท
ไม่ ได้บูลลี่ลุงอีทขายอะไร
ขายหมู
แล้วลุงอีท เฮ้ยกูทำหลุดแล้วทำไงต่อเข้าไม่ได้แล้ว
เอาชิบหายแล้วกลับมาทีเนี้ย
ทำไง หมุนไงอะทำไงวะเนี่ย
เอาพี่แบงค์ไอ้เหี้ยแล้วก็ยังก็สายหาหมุนอีก
อ้าวชิบหาย ขับรถแขนเดียว
เอาดีๆหมุนได้ไปดิ
จริงหมุนไม่ค่อยหมุนแน่นหมุนแน่นเอาด้านนี้แน่นด้วย
มาแล้ว นี่นะเอามาตั้งหน่อยอันนี้ไหนพี่ลองรีวิวซิว่ามันเป็น step อะไรยังไงอะพี่ชาย
รถคันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแอบก่อนเดี๋ยวพวกชนซาเล้งเข้าไปเนี่ย รถคันนี้นะไม่อยากจะโม้ไม่รู้
ไม่รู้ เฮ้ยแต่พี่บอกเลยนะตั้งแต่พี่แต่งรถมานะอะไรคันไอ้พวกเนี้ยไม่ค่อยเคยเห็นอะพูดเลยเนี่ย
เอาเงี้ย นี่ชุดหน้าเขาเรียกว่าชุดหน้า Shift Up จะมีโช้ค billet แล้วก็ขา billet แล้วก็ปั๊มนี่เป็นปั๊ม Shift Up ตรงรุ่น
ตามชิป
มองเห็นไหมมองเห็นไหมมองเห็นไหม
นี่แล้วก็จานนี่เป็นจานของที่เขาทำมาแหละกูไม่รู้ Shift Up เหมือนกันมั้งทั้งชุดแล้วก็มีดุม billet Shift Up
โอ้มีดุมด้วย
ใช่แล้วก็จะมีนี่เขาเรียกว่าไอตัวจับบังโคลน billet แล้วก็มีนี่แผงคอล่างแผงคอบน billet
ไม่สำคัญว่าเท่าไหร่สำคัญว่ามันกี่บาท
นี่แล้วก็ชุดนี้เนี่ยที่เป็น billet เขาเรียกว่าจับไฟหน้า
ไปหน้า
แล้วก็จะมีนี่หูกันสะบัดชุดนี้มัน7-8 หมื่น
โอ้โห
8-9 หมื่นมั้งกูจำไม่ได้
ไอ้เหี้ย
อันนี้ขนาด
แล้วก็นี่มึงเห็นไอ้หูปรับนี่ปะแค่น็อตโง่ๆ 2ตัว
อันนี้ปรับอะไรเนี่ยปรับอะไร
ปรับเขาเรียกว่าปรับค่าความแข็งของโช้ค
โอ้โหสุดยอด
ปรับ rebound โช้คเงี้ยเลยพี่
คู่หนึ่ง 2,000
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ย
2,000 กว่าด้วย
มันแพงยังวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแบบ
นี่ไอ้นี่ไฟหน้าแต่งของคิตาโกะหรืออะไรจำไม่ได้
เฮ้ยพี่อันนี้ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอันนี้ก็หลายบาทนี่
ไฟเลี้ยว หลายบาทอยู่เหมือนกัน
ไฟหน้าแต่งนี่คิตาโกะลองมึงดูใกล้ๆไอ้นี่ก็หลายบาทกูจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะเป็นเครื่องบล็อกร้อยอ่ะ
เขาเรียกว่าเครื่องอะไรพี่อย่างงี้ เครื่องบล็อกร้อย
บอกร้อยเว็บร้อยบ้านเราเนี่ย
เครื่องเวฟร้อยบ้านเราแล้วก็เป็นลูก56มิลล่างเดิม
โอ้โห
แต่เป็นชุดคิดของชุดคิตาโกะ
ชุดคิตาโกะ
ใช่คิตาโกะ
โอ้แล้วก็ท่อมันของโอเวอร์
ท่อโอเวอร์เลสซิ่ง
เรซิ่ง
ใช่
มีลุงด้วย
ข้างหลังเอาแล้วพี่ไม่ทำโช้คดีๆอ่ะพี่
อันนี้เป็นชุดคิตาโกะอันนี้เป็นทาเกกาวะกูก็ไม่รู้
อย่าบอกนะว่านี่สี่วาล์ว
สี่วาล์ว
เย้
ผสมพันธุ์กันมายังไงกูก็ไม่รู้ arm นี่เป็น arm G ครับขา G ครับหางหลัง G ครับนี่แค่หางหลังมิน billet นี่มึงรู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่วะพี่
18,000
18,000
ใช่
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
นั่ง
ทำไม
อย่านั่งเลยเดี๋ยวหัก
ขอจะนั่งเลย
มันใส่มาเป็นพ็อปเฉย
คือถ้าดูคันเดียวโดดๆอ่ะมันดูใหญ่เว้ยทุกคนแต่ถ้าแบบว่าอยู่หลายๆคันนะอาดูเลย
เย้ โอ้ยมีสายระบายออกหลังด้วย
ใช่
เย้ด้วยโคตรเท่อะ
และที่สำคัญรถคันนี้เป็นหัวฉีดนี่ดูได้มีเรือนมีเรือน
ระบายออกมาด้วย
อุ้ย จับอย่างกับของเล่นเลยทีเนี้ย
จับเบาๆหน่อยดีกว่า
มีเรือนเป็นเรือน CBR 150 แล้วก็ใส่หัวฉีด
ล้อลื่น เอ้ยล้อลื่นด้วยเฮ้ย
โอ้ย
ใช่
ดูดิ
ล้อเฟี้ยวดีว่ะ
ล้อเลื่อน นี่ขาทาเกกาวะนี่เป็นไงขาสตาร์ท
เอางี้ที่พี่พูดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
500,000รวมรถ500,000รวมรถ
โอ้ยเหี้ยกูแบบกู
กลับไปขี่เวฟแหละดีแล้ว
ไม่ที่มารีวิวกูก็อยากจะขี่แล้วดิไหน
นี่มีนี่ด้วย มึงดูนี่ billet
โอ้ยจับ
นี่คิตาโกะ
อะไรอะ
billet อันนี้คือบินเอง billet เองกูอยากทำนี่เป็นรูปดวงตาเห็นไหมดูดีๆเป็นดวงตาตรงนี้ยังไม่ได้เอาไปชุบถ้าไปชุบแล้วมันจะสวยแล้วก็โลโก้มันจะใสเลยนี่ยังไม่ได้ชุบคือกูทำปั๊บใส่เลย
อ๋อบินเอง อ๋อก็คือแบบที่บ้านก็มีรับงานรับอะไรอย่างงี้
มี
ไอ้500,000ไม่อยากจับเลยวะ
ฝา billet นี่คอลีด billet ด้วยคอลีด billet ได้ด้วย
โอ้โหมันสุดทุกตรงเลยว่ะไอโอ๊ต
นี่คอลีด billet เดี๋ยวต่อไปกูจะทำตอนนี้แข้งมีแล้วนะ
อ่ะ แก๊งอะไร
แข้งบล็อกร้อยหัวร้อย billet แข้งบล็อกร้อยหัว125 billet
ใส่ตรงรุ่นได้เลย
มีแล้ว สั่งตรงได้เลยสั่งที่กูก็ได้หรือสั่งที่เต้าหู้ก็ได้
อ่า
หรือสั่งที่เก่งบัดดี้ช็อปก็ได้
อ่า
ได้เหมือนกัน
3ที่แต่จริงๆแล้วไปสั่งที่พวกเขาจะได้ของเลยสั่งที่กูต้องรอเพราะว่าเขาสต็อกไง
รออะไรไป อ๋อ
อ๋อ
เราเป็นโรงงานผลิตให้เขาสต็อกใช่ก็ประมาณนี้
ใช่ใช่ ขนาดของตัวเองอยากจะใส่ยังไม่ได้ใส่อ่ะ
รอบหน้าถ้ามึงได้มาถ่ายคลิปกูคันนี้เครื่องจะเลี่ยมทั้งตัวเลย
อ่ะ โอ้เลี่ยมเตอะเลยเหรอ
ชุบทองคำ
โอ้ย
นี่ขนาดยังไม่เลี่ยนมันก็ตั้ง500,000แล้วอ่ะ
ทองคำผสมอะไรพี่
ผสมเพชร
ว้าย
เป็นไง
โคตรกว้างโคตรใหญ่โคตรโต
อลังการบ้านทรายทองอ่ะกูอ่ะ
เออหือไหนๆก็มาแล้วอันนี้เราอยู่แถวไหนนะพี่
ของจริง เราอยู่แถวคลองน้ำเรซซิ่ง
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร18ไร่แล้วนะ
ใกล้เขาเหลียงซาน
ว้าย
ของจริง
เอออ่ะพี่ลองสตาร์ทฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้แต่คันนี้มันส้นตีนหน่อยแม่งไม่มีสตาร์ทมือสตาร์ทตีน
เป็นงั้นไป
ส้นตีนอ๋อส้นตีนจริง
ต้นตีนหน่อย
บล็อกร้อยของแท้ต้องสตาร์ทตีนสตาร์ทมือมันไม่ค่อยมีอะไรวะ
อ่ะเฮ้ย มาดูทำไมมัน
อันนี้เขาเรียกว่าไมทาเกกาวะ
ใหม่จัง
เย้ดิจิตอลด้วย
มันกดดูได้ด้วยนะว่ารถมึงขี่ไปเมื่อกี้ขี่มาตั้งแต่กดขี่มา11กิโลหน้าไมล์สูงสุด 137 รอบ 12,000กว่า
เฮ้ยพี่ไปขี่มาเลย เย้เอาเรื่องว่ะ
ใช่อันเมื่อกี้ 137
รอบ 12,000
ไม่พี่ทำไมเปิดเยอะได้ขนาดนี้เลยเหรอพูดถึง
ฮะ
คันน้อยๆเนี่ย
ฝา เปิดรอบนะ
เออ
ฝาสูบมันเป็นฝาสูบ push rod เขาเรียกว่า push rod คือไม่มีกระเดื่องเป็น1ต่อ1มันจะทำรอบได้เยอะกว่า
อ่า
ก็คือกดมันเลย
พวกกระเดื่อง ถูกต้องเพราะฉะนั้นจริงๆกระเดื่องเราก็ทำรอบได้ 15,000 เหมือนกันแต่นี่มันจะพิ้วกว่า
แล้วคันนี้พี่ทำรอบไปเท่าไหร่
14,000
14,000
ใช่
ไหนแบบฟังเสียงแล้วมันจะเป็นประมาณไหน
เกียร์5วิ่งรอบตัดคันนี้5เกียร์
อ่ะห้าเกียร์เหรอห้าเกียร์ห้าเกียร์
5 เกียร์ด้วย อ้าวมันเว็บร้อยนะพี่
เออ
ก็กูจะใส่เกียร์ทาเกกาวะ
เย้
เย้
นี่
ติดเลย
เลยหอบด้วย
ฟัง เสียงคัดฟังเสียงคัด เฮงเฮงเฮง
ไอ้ยังไม่น่ารักว่ะจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยแต่มันดูขี่แล้วมันแบบดูดีนะอ่ะไหนลองสักเรียนหน่อยสิพี่ชาย
ขี่ดูหน่อยพี่
เออ
จะหาย
เอาวิ่งไม่ไหนแล้วเหรอ
เบิ้ลได้ฟัง
ถ้าเราไม่ได้มองรถอีกก็คือลูกใหญ่บ้านเราเลยแหละ
แต่ว่ารถมันคานเลื่อนนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ไอ้แต่มันทำ
ไอ้เหี้ย ไปปิวเลยว่ะ
ขนาดลื่นมันยังแบบดูดีเลยนะ
ขนาดลื่นเนี่ยไปปิวเลยอ่ะ
แม่งเฟี้ยวดีว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาช็อตยกล้อเปล่า
เอาหลบเลย
เอาหน่อยนึงอะ
หน่อยเดียวพอไม่ต้องเยอะพี่
ยกไหลไม่ได้ไม่ได้แค่ตึ้งขึ้นไป เอาช็อตยกล้อหน่อย
ไอ้มันแม่งน่ารักว่ะ
มันตะมุตะมิดีว่ะไอ้เหี้ย
เคเด้
เฮ้ยผมไม่กี่
แต่คัดมันลื่นหน่อยนะมึงต้องเอานิ้วดันมันออกให้สุด หน้าหนึ่งหลังหมด
หน้าหนึ่งหลังหมดได้
ไอ้เหี้ยป่าเฟรมนั่งรถเล็กไปเลย
เฮ้ย
ขี่เหมือนตัวอะไรสักอย่าง
เหมือนอุรังอุตังขี่รถไอสัตว์มึงดูดิมึงดูดิเดี๋ยวแม่งคว่ำมึงคอยดูเดี๋ยวแม่งคว่ำแน่ ไอ้เหี้ยไอ้
นี่ขนาดคนตัวใหญ่ขี่แม่งไปปิวเลยอ่ะ
เพราะอะไรวะเพราะรถมันรอบเยอะมันใช้สเตอร์ใหญ่รอบมันเยอะมันขี่ง่าย ชอบอยากได้ทีเนี้ยดูแล้วอยากได้
ติดใจติดใจนี่ป้ายยาเนี่ยป้ายยา
ว่านะ ไปซื้อลิงใหญ่ดีกว่ามั้ง
ขี่ยากใช่ไหม กูบอกแล้วไอ้เหี้ยแต่มันขี่มัน
คันมันเล็กอะเนาะ
มันเลี้ยวยาก
ใช่
มันเล็กเกินมันควรไปตลาดอะ
โอ้โหตลาดกูก็ว่าแบบว่าเอ้ยแต่มันตะมุตะมิดีว่ะมันเท่ดีว่ะ
ไม่ขี่แล้วนะเมื่อกี้ตานั้นแม่งหันเดินออกมามอง
หรอ
ตำรวจ ที่อยู่ตรงนั้นอะ
ก็ง่ายๆเลยคือสำหรับคันนี้ถ้าถามว่าบางคนอ่ะอยากจะให้แบบไปออกทริปด้วยอะไรด้วยแต่ว่าเนี่ยซื้อลิงใหญ่ดีกว่า
ลิงใหญ่ลิงใหญ่ลิงใหญ่กูยังมีอยู่
อ๋อลิงใหญ่มีอยู่
57ชักมิลหนึ่งชักมิลครึ่งเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิม step เดิมเลยที่เราทำเฮ้ยแต่รอบที่แล้วมันยังไม่5เกียร์ไงรอบนี้ขอ5เกียร์ได้ไหม
ไม่เกิน2 มิลโอ้ยขี่มัน ได้เลยเดี๋ยวกูจัดให้กูมีเกียร์เหลืออยู่บ้าน2ชุดเอ๊ะมึงถามไอ้โอ๊ต
อ่า อ่า
57ชักมิลครึ่งเมื่อกี้ที่เราไปมามิลครึ่งหรือ2มิลสรุป
ผมขี่60ผมขี่ 60
สรุปไอ้ธงมาทำให้เราเท่าไหร่ชักเท่าไหร่
มีครึ่งอ่ะ
2มิลหรือมิลครึ่ง
อ้าวกูก็งงเว้ยเยอะมึงตามคนทำ
ผมก็ไม่รู้
ไอ้ธงทำกูก็จำไม่ได้ไม่รู้มิลหนึ่งหรือมิลครึ่งหรือ2มิล
ชัก อ่า
มันเป็นข้อถกเถียงมานานแล้วแต่ไม่เกิน2อ่ะ
ใช่
แต่ไม่เกิน 2
57ชัก 2ไปหน้าไมล์183 GPS วิ่งอยู่171จริงหรือเปล่าถามมัน
ใช่ จริงผมมานี่แบบว่าสุดๆแล้วมิดไมล์แล้วก็ยังตามไม่ทันแล้วแกอยู่ไกลด้วย
โอ้โหเอาง่ายเลยลิงเล็กเนี่ยผมว่านะเอาไว้ก่อนไปลิงใหญ่ดีกว่า
ไม่แต่ว่าลิงคันนั้นมัน น้ำมัน ลิงคันนั้นใช้น้ำมัน M85 โกง
โอ้โหเอ้ยแต่ว่าน้ำมันนั้นแล้วแถวนี้เขาไม่มี A85 เหรอที่ถึงไม่ค่อยใช้กันนะ
E85 มีแต่ว่าที่กูใช้กับลิงคันนั้นคันเดียวเพราะว่ากูทำ
อ่า
prototype ทำให้ลูกค้าไง
อ๋อทำส่งงาน
เพราะเราเป็น น้ำมันเรามีเป็นหมื่นหมื่นลิตร
โอ้ ไอ้ยังไม่ได้โม้
พูดหาไม่ว่าดูมีจริงเปล่า
อะไร
นี่ไหลมาอย่างนี้เลยไหลมา
นี่ที่เห็นไหลๆมานี่คือน้ำมันกูที่กลั่นมานะ
อะไร
เย้
ไม่ใช่หรอ
กำลังจะเข้าโรงกลั่น
โอ้โหไม่สุดยอดจัดเลย
ลงกันแม่งอยู่ไหนวะหันไม่รู้อยู่
อีกไกลเนี่ยเป็นแสนแสนหมื่นหมื่น
ลิตรแต่รู้เลยก็
ใช่
ง่ายๆเลยวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชายนะที่มารีวิวให้ก็แบบแกก็อยากให้แบบจัดลิงมาขี่ด้วยกันแต่ว่า
เอ้ยแต่ผมว่า
ไม่
เอาไว้ก่อน
ลิงอันเนี้ย
แต่ตัวมึงต้องขี่ลิงใหญ่
ใช่ต้องขี่ลิงใหญ่ผมว่าน่าจะคือกว่า
เออ มันเล็กไปมันแบบว่าเมื่อกี้ผมขี่ลองบิดดูนะมัน
อันนี้พี่ยูพากูซื้อดิเฮียแล้วบอกกู 2-3 แสนก็อยู่ละ
ดึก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  เออ
เอ้ย
พ่อมึงก็500,000ละ
พี่อยู่ก็อยู่แปดริ้วเนี่ยมันเดือดร้อนถึงขอนแก่นอ่ะ
มันเดือดร้อนไปยันเชียงใหม่ด้วยน่ะ
อ๋อเดินเชียงใหม่เลยเหรอเออโอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe ด้วยอย่าลืมติดตามป๋าเฟรมแล้วก็พี่สจนะครับผมแล้วก็ไอโอ๊ตด้วยคลิปนี้ฝากไว้ก่อนไว้เจอใหม่ EP หน้ารอบหน้าทริปหน้าไว้เจอกันสำหรับเดือนไหนนะเดือนหน้าปะ
ใช่ใช่
เดือนหน้าไว้เจอกันใหม่ทุกคน